สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่แล้วกับผู้กำลังสิมาเป็น FC ยายติ๋วจ้า ขอบคุณจ้าขอบคุณมากมายเด้อที่เข้ามาชมจ้า วันนี้กินข้าวกับป่นปลาทูร้อนๆเลยจ้า ผักกะมีสะเดาแม่หวานจ้า <laughs> สะเดาแม่หวานว่าสะเดาขมมาสั่นเป็นสะเดามันแล้วก็มีแตงแล้วก็มีแครอทจ้า แครอทเหลือครึ่งหัวที่ อันนี้จานข้าวร้านเด้อจ้าจานข้าวน้องพาวจ้า มากินนำกันเลยยายก็ได้ เพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าบ่ให้ซ้อนใส่นำกันเนาะเอา มากินด้วยกันเลยจ้า พี่น้อง สุผู้สุคนเด้ออันดับแรกก็ขอกินขนมก่อน เพราะว่ามันสวยวันสวยขึ้นขอกินยาลดความสวยก่อนค่ะ2 เม็ด ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่ฝากของมาให้กินก็ได้ จ้า ขอบคุณในน้ำจิตน้ำใจ จ้า กินไปปลามาต่างคนต่างฝากให้กันกันไปมีหยังกินก็ฝากให้กันกินเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจ้า มาเด้อกินข้าวนำยายติ๋วจ้า มีลุงคนหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นทำมา8 ปีแล้วบ่มีผู้ใดโอ๊ยฮ้อนเขาจ้ะ <laughs> เขาฮ้อนนะคะ8 ปีแล้วบ่มีคนฝากมาอีหยังมาให้กินจักเทื่อว่าซั่น แม่ติ๋วทำมา2 ปีนี้ได้จ้ะแต่ว่าโอ้ย คือฝากกันไปฝากกันมาน้ำจิตน้ำใจไม่ใช่ว่าให้เขาฝากมาฝ่ายเดียวนะคะคุณลุง ปุ่นอยู่พุ่นมีปลาอยู่พี่มีซีนกับแบ่งปันกันกินจ้า มิตรภาพ จ้า แล้วก็เฮาก็มาลงขอบคุณเพิ่นจ้า เฮาก็ฝากให้เพิ่นกินคือกันค่ะไม่ได้รอฝ่ายเดียวนะคะ มันถึงไม่ถึง8 ปีก็มีคนฝากให้กินค่ะ บ้านพุ่นมีปลาบ้านนี่มีข้าว แลกเปลี่ยนกันค่ะ มาเด้อมากินนำยาย ผักกะเดานี่ก็จากมาจากนครปฐมพุ่นเด้อจ้า เพิ่นว่าผักกะเดาขมอะ บ่ขมจ้ามัน หลานรอกินแต่หนังได้อจ้ะ <laughs> หลานยายติ๋วมักกินหนังไก่ น้าหนุ่ยเพิ่นคือกัน แครอทหวานหวานจากแครอทดิบนะคะ นี่น้ำจิ้มไก่จ้ะ ป่นปลาทูใส่บักเขือ ตับเอาไว้ให้หลานก็ได้ตัว ต่างคนต่างส่งให้กันกิน อันไหนเพิ่นมีแล้วเราก็บ่ได้ส่งจ้ะ ก็ของที่แบบว่าบ่ได้ซื้อของฮั้วของสวน ลางคนเพิ่นก็เห็นเรากินอิหยัง เพิ่นมีเพิ่นก็ส่งมาให้กิน เราต้มน้ำปลาร้าเป็นเราก็ส่งไปเพิ่นกินเพิ่นส่งมาให้เรากิน คือสมัยโบราณเราไทยคนไทย แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน มันจะได้บ่ต้องซื้อซุมื้อนี้เงินหายากหลายจ้ะ เพิ่นให้เฮาเฮาให้เพิ่นจ้า แลกเปลี่ยนกัน คือบ่ได้ท่ารับฝ่ายเดียวจ้ะ ใจแห้งบ่สู้เด้อ แต่ผู้ส่งมาให้แต่เมืองนอกเด้อ มาไทยอะค่อยมาเอามากินเด้อ ค่าส่งแพงกว่าค่าของ แต่ก็ขอบคุณลูกๆ ที่มีน้ำจิตน้ำใจส่งมาให้แม่เนาะ แต่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ แม่สุดวิสัยอีหลี เทิงไปส่งบ่เป็น เทิงแฮงเงินเฮาบ่ฮอด แซ่บจ้ะ โอ้ย ผักกะเดา น้ำจิ้มบ่เผ็ดเด้อจ้ะ เป็นน้ำจิ้มมะขามเปียก น้ำจิ้มไก่ อากาศอุ่นขึ้นในมื้อนี้ แซ่บจ้ะ มาเด้อ <laughs> มากินนำยาย กะเดาก็แซ่บ เข้ากันขนาด ใบอยากกินเด้อ ถิ่มแต่หม่องแก่เด้อ ยายหวานเด้อ แซ่บหลาย ม่วนเขาละ ไปซื้ออยู่ตลาด สามยอดจ้ะ 10 บาท มัดจุ่มกันส่ำนี่ล่ะ แพง ผักกะเดาก็ได้ โอ้ย ฮ้อน เขา หอมกินมะขามเปียก เริ่ม ก้อนนี่ก็อิ่มพอดี ไว้เฮ็ดคลิป 5 นาทีกินเพลินจ้ะ กินเพลินคุยเพลิน ขอบคุณเอฟซีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า ยายติ๋วจะขอจบคลิปก่อนเนาะค่ะเนาะจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย แซ่บหลายผักกะเดา <laughs> ขอบคุณ กินเพลิน กินเพลิน